นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆไม่ต้องลุกดิ
ปราบมาเฟียปราบมาเฟียวะ
ไปดีไปดี ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร ครับชื่ออะไรนะ
อะไรมาทุบรถทำไมเนี่ย นุ่ม นี่มาทุบทุบรถทำไมเนี่ย
นาฬิกาไปอย่างเล่า ตอนตีเป็นมือปืนแล้วไงตั้งมาแล้วไง
อ๋อมาทุบรถทำไม เอ้ยมาทุบรถตำรวจทำไม
ไม่รู้เหมือนกันกันไหน
นู่น
ไม่ได้ทุบ
ต้องทุบต้องฟันเนี่ย
โอเล็กมันทุบ
เหรอ จู่ๆเขามาทุบเลยเป็นไรไม่พอใจอะไร
ไม่รู้มัน
รูดม้ารูดลาว่า
เออ
ตัวเดียวกันนะ
มีใครใช้ให้มาทำเปล่า
ไม่มีโอเล็กมันมาวะท่า
คลั่งคลั่งมาเหอะ ร้อนหรือไง
มันร้อนจัด
ร้อน ร้อนจัด
อากาศร้อน
หรือหรืออัดอั้นโควิดโควิดก็อัดอั้นหรือไง
นี่ก็ตี้บ้าเว้ย
ฮะ
ไม่ได้ใช้ปืน
ใช่ผมเห็นพอดีเลย ดีผมกลับออกมานะ
คอนด้วย นี่น่าจะลอยคอนไง โอ้ดีนะคันป้ายแดงยืนกวาง